ลูกค้าโทรมาสั่งยำบางแสนกันละ
สวัสดีครับผมห่างหายกันไปนานครับผมกับยำพี่กุ้งร้านยำยามเย็นบนสะพานใหม่ของเรานะฮะ
โอ้ย บ่เผ็ดเนาะ
วันนี้ก็มาเก็บบรรยากาศ
น้องน้องดี
บ่เผ็ด
ให้ชมกันนะฮะ
กว่า เดี๋ยวมามาขาย
ไอ้เล่นมานี่แต่ว่ายังบอกให้กินเตื้อ
คือลูกค้าหมดไปแล้วหนึ่งชุดนะครับ
นี่นะอืม
ชิวๆนะฮะ เป็นลูกค้าประจำของพี่กุ้งนะครับผม
เคยบอก ลูกค้ายังไม่กลัวเลยให้อย่าง
คนบ้านเดียวกันคนเหนือ
ไส้กลัวลูกรีบไส้กลัว พี่อยู่กับคนนักขนาดเลยนะ
เออ
ไส้กลัววิ่งตลอดเลยเนี่ย
โอ้ ทุกวันนี้ยังนอน
โควิดมีนี่ซ้ำดีกะได้ออกกำลังโควิดมีถ้าโควิดบ่มีนี่พี่มันได้ได้มีเวลามานะ
เออ อืม
อืม
พี่เขาเป็นคนเหนือ
ใช่
คือว่ามันจะแบบว่ามันมันจะไม่ใช่ชลบุรีนะคะมันจะกลายเป็นภาคเหนือ
ครับ <laughs>
คือตอนนี้เราอยู่ริมทะเลค่ะเรายังยืนยันอยู่
ใช่ครับผมใช่ พอดีเลยคนบ้านเดียวกันคุยกันสนุกเลย <chuckles>
เราเรายังอยู่ริมทะเลชลบุรีค่ะ
ครับ
พายาอูผัดเจมาถึงเขาก็จะซาวแท็กกันนะ
ใช่
คิดถึงบ้านเนี่ย
เนาะ
จะสารเหนือใส่กัน
อันนี้เป็นยำมะม่วงอย่างเดียวเหรอ
ยำ
ยำ
พี่กุ้ง
มะม่วงพี่
มะม่วงค่ะ
พี่เขากินมะม่วงไม่เปรี้ยวต้องให้เขาชิมมะม่วงก่อนถ้าเปรี้ยวเขากินไม่ได
ครับ
ไม่กินร้านไหนค่ะ
้
ครับ
เพราะว่าเพราะว่าร้านนี้อร่อย
โอเคพี่
แล้วเวลาเรามากินเราเราได้สัมผัสถึงการกลับบ้าน
กลับบ้าน คุยกันสนุก
เหมือนเขาได้นี่เนาะพริกปึ๊กปึ๊กอะไรกันอู้ไป
เจ้า อย่าว่าไปคนอีสานคนปากันคนอีสานอยู่
<chuckles>
ดี
ใช่
เขาจะได้แบบว่า เหมือนเหมือนเขากลับบ้านเนาะ มีพี่คนเดียวที่เขากินมะม่วงไม่เปรี้ยว
อ๋อ
เออเขากินมะม่วงไม่เปรี้ยวพี่จะชิมมะม่วงก่อน
พี่จะ คือ พี่อะทำงานโรงแรมพี่จะค่อนข้างเลือกคนทำอะไรให้พี่กิน
อ๋อ <chuckles>
กินเขาควันแรกเขาสะอาด
ครับ
ก็เออน้องคนนี้ทำสะอาดดีตอนนี้ไม่รู้นะว่าเป็นคนเหนือ
อ๋อเหรอฮะ
แต่คือดูร้านเลินอะไรเนี่ยเขาสะอาด
คุยกันไปกันมา ใช่สะอาดจริงพี่
ของพวกนี้ถ้าไม่สะอาดเราท้องเสียพี่ท้องเสียง่ายเออ
ใช่ใช่
พอจิ้มกับเขาครั้งหนึ่งแล้วก็เออก็เลยปักหลักร้านนี้
อ๋อ
ก็เลยมารู้ที่หลังว่าเป็นคนเหนือ
ใช่
จริงๆก็ไม่ไปไหนเลย
ก็คือจะใส่แค่กุ้งแห้งใช่ไหมพี่กุ้ง
ใส่กุ้งใส่ถั่วใส่ปลากรอบแล้วเดี๋ยวพี่เขาจะกิน
อ๋อ
กินแบบเด็ก
ถั่วเยอะๆนะ
มันเป็นเหมือนยำโบราณใช่ไหมตัวเนี้ย
เหมือนยำมะม่วงโบราณนะ
เนาะอืม
ใช่ใช่
น้ำลายสอเหมือนกันนะ
แต่ว่าพี่เขาแต่พี่เขา
คนคนเมืองก็จะคนเอ่อกินแบบข้าวมันเก่า
ครับ
แต่พี่เขากินไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดเนาะ
นี่เขาชอบกินถั่วต้องโรยถั่วต่างหาก
<chuckles>
เปลือง มาแล้วน้องเขาจะเปลืองหน่อย
เขาเป็นอย่างดอกปีมาหาน้องน้องก็ดีใจแล้ว
ครับ <chuckles>
อาเจ้าห้าสิบบาท
อืม
ขอบคุณเจ้า
ไปละเจ้าพี่ปิ๊ก
ครับ
เจ้า
ห้องละ
จ้า
ไปแล้ว
ไปแล้วค่ะ
ครับพี่โชคดีครับ <chuckles> แหมลูกค้าประจำเนาะ
มาประจำ
บ้านเดียวกันก็คุยกันสนุกสนานนะฮะหายคิดถึงบ้านคลายเหงาที่นึง
กินมานาน นะอันนี้ใส่ถุงกลับบ้าน
เป็นยำอะไรครับ
อันนี้ยำตะไคร้กุ้ง
ยำตะไคร้กุ้งนะฮะ ตะไคร้ที่นี่ก็ ถ้ายังไม่เคยลอง ต้องแนะนำให้มาลองก่อน เพราะว่าพี่กุ้งเขาจะเป็นคนเลือกวัตถุดิบเอาเองนะฮะก็แทบทุกอย่างเลย ไม่ใช่แทบทุกอย่างดิทุกอย่างดีกว่าเนาะพี่กุ้ง ตั้งแต่อาหารทะเลนะฮะแล้วก็ยันไปถึงผักต่างๆนะครับ
อันนี้กุ้งตัวใหญ่นะ
เป็นกุ้งสดหรือกุ้งลวกอันนี้
อันนี้กุ้งลวก
กุ้งลวกนะครับ
กุ้งสุกกุ้งสุกสะดุ้งสะดุ้ง
ต้องแบบ อ่อนๆใช่ไหม
ใช่แต่เป็นช่วงนี้ช่วงนี้ใส่ถุงมือเนาะหั่นตะไคร้ไม่ถนัดเลย
ครับ
<laughs> ช่วงนี้ใส่ให้เขาหน่อย
เนาะ
มันหั่นไม่ถนัดเพราะว่ามันมันต้องใช้มือยันอย่างเงี้ย
ครับ
ลูกค้าก็จะได้กินตะไคร้หยาบมากจริงๆมันต้องเป็นแบบ
อ๋อใช่เพราะปกติพี่จะซอยซอยได้ละเอียดกว่านี้
เออต้องหั่นบางๆ ใช่ ใช่ เพราะว่ามันหั่นไม่ได้เดี๋ยวหั่นถุงมือให้ลูกค้ากิน
<chuckles>
หั่นไว้ก็ไม่ได้มันดำ
ครับ อืม อยู่บางแสน
จ้ะ
ขับมาเอาถึงเนี่ย
จ้ะ
โอ้โฮ
ให้แฟนมาเอาเมื่อคืนจะมากินแล้วทีนี้มันกลับไปแล้ว
ครับ
ดึกแล้วไงเขาให้อยู่ได้ถึงสองทุ่ม
อ๋อสองทุ่ม
สองทุ่มพี่ก็เก็บแล้ว
นี่ นี่ตอนนี้ก็ทุ่มสามสิบห้าแล้วนะ
เออก็จะอาจจะเลทหน่อย
อันนี้เหลือแค่ครึ่งกระปุกเท่านั้น
ๆใช
ใช่ไหมครับน้ำยำ
่
เหลือเท่านี้นะฮะ
เอามาแค่นี้แหละหมดก็ดีใจแล้ว
อย่างนี้เท่าไหร่นะพี่กุ้ง
แปดสิบบาท
แปดสิบบาทเท่านั้นเองนะฮะเป็นยำตะไคร้กุ้งลวกแบบสะดุ้งสะดุ้งนะฮะ และกุ้งที่นี่เขามี มีหลายแบบแหละมีประมาณ สองถึงสาม แบบ ต้องลองมาชิมดูนะฮะผมไม่บอกดีกว่า เอาเป็นว่าครั้งแรกที่ผมชิมนะเป็นยำ ปูม้า หวานมาก ปูม้าเนี่ยหลายๆท่านที่มาแล้วไม่ได้ชิมก็เสียดายเนาะ บางคนลูกค้าบางคนนะฮะเขามาจากกรุงเทพ คือมาเที่ยวที่เนี่ยมาทำธุระที่เนี่ยพอขากลับจะแวะซื้อกลับ ปรากฏว่าหมดแล้ว หลังจากนั้นก็เลยต้องขอเบอร์ไป
ลูกค้าหยุดบ่อยมากเขาจะขายแป๊บเดียวขายแบบว่าบางทีแบบว่า
ใช่
ออกมาไม่เจอกลับบ้านเร็วอะไรออกมาช้าอะไรอย่างเงี้ยเขาจะตั้งสโลแกนให้แม่ค้าไง
<laughs>
ลูกค้ากลับไว ลูกค้าจะตั้งฉายาให้มามาช้าก็ไม่ได้กินเอ๊ะมาช้าก็ไม่ได้กินมาไวก็ไม่ได้กิน
ใช่ นี่ต่อไปเป็นยำอะไรครับ
ยำปูม้า
ยำปูม้า นี่ฮะ
ปูม้าปูม้าอันนี้เขา
พูดถึงปูม้าก็มาเลย
เพิ่มประกอบ เขาแยกประกอบไปให้
เขาเรียกปูอวนใช่ไหมพี่?
ใช่ปูลอย
ปูอวนลอย
ปูอันนี้เขาจะเป็นแบบปูชาวบ้านอ่ะปูเล็กๆอ่ะ
อืม
ชาวบ้านจะหาเองก็จะได้ไม่เยอะมาก
แต่จะได้เนื้อแน่น
ใช่ปูมันจะคือว่าเขาไม่ได้ไปค้างคืนไงไปไปวางแล้วเขากลับเลย
อืม ครับ
เขาก็จะได้ของมา แต่ถ้าเป็นเรือใหญ่อ่ะเขาต้องไปให้คุ้มไหมสามวันเรือเข้ามามันก็สดเหมือนกันแต่ความหวานคือปูอันเนี้ยจะจะจะหวานมาก
อ๋อ อันนี้จะหวานสุดเลยแหละ
ใช่คือเนื้อเขา
ยำปูม้าราคาที่
แปดสิบบาท
แปดสิบ เนาะพี่เนาะ
ใช่แต่อันนี้เขาเพิ่มน้องเพิ่มปลากรอบ
ปลากรอบเพิ่มเท่าไรนะ สิบบาทเหรอใช่ไหมครับ?
สิบบาท
ไม่ได้มาเยี่ยมเยียนพี่กุ้งนานนะครับ ผมก็ลืม ลืมบางเมนูไปจริงๆ
ราคาเดิม
ราคาเดิมนะ ไม่ ไม่ได้ขึ้นอะไร
ขายเหมือนเดิมแหละขายแบบนี้คนก็แย่แล้วอ่ะ <chuckles> อืมแบ่งปันกันคนนี้ได้มั่งคนนี้ได้มั่ง
เนาะ นี่ได้มะม่วงอะไรมาครับเนี่ยเหลืองๆน้ำดอกไม้
อันนี้มะม่วงน้ำดอกไม้
อื้อฮือ แต่เปรี้ยวไม่มาก
มันก็เริ่มแก่แล้วไง
เริ่มแล้วนะครับ <chuckles>
อืมมันไม่ค่อยมีมะม่วงอ่อนแล้วนะเพราะว่ามันเป็นหน้ามะม่วงสุกอะ
ครับ
สังเกตดูหน้าทุเรียนหน้ามะม่วงหน้าเงาะมันจะมาด้วยกันเห็นไหม
ครับ
หาอ่อนยากมันก็จะเหลืองเหลืองแต่พี่คนเมื่อกี้เขากินไม่เขากินไม่เปรี้ยว
อืม
อืมจะกินมะม่วงสุก
นี่ครับ น้ำยำเนี่ย อาจจะบังแสงนิดหนึ่งนะครับ
<chuckles> สีมันเผ็ดมากนะ
สีเผ็ดเนาะ สั่งกี่เมนูครับเจ้านี้
สามจ้ะ
สาม เนาะ อีกอันหนึ่งเป็น
ยำหอยนางรม
หอยนางรมนะครับ เป็นหอยนางรมโบราณนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนจะมีน้ำพริกเผา แล้วก็มี
ใช่
อ่า เครื่องเคียงเป็นกฐิน
ใช่แบบไม่ได้ยำใส่ข้าวโพดใส่มะม่วงเหมือนแบบ
ครับ
อันนี้ยำโบราณยำแบบยำสไตล์โบราณอะสูตรตัวเอง
นี่แสดงว่าเขากลับไปกินเลยนะเนี่ย
ใช่เขาบอกยำเลย
อืม เลย
มันไม่ซิงไปไม่ไกลหรอก
อืม มีมาหลายเมนูแล้วนะครับ <chuckles>
เดี๋ยวอันนั้นกำลังมาอีกที่โทรมา
ครับ พอไหมเนี่ยน้ำยำอย่างเงี้ย อืม
พอ
อ๋อ
ไม่พอก็หมดก็กลับไงเดี๋ยว <chuckles> เอาเท่าที่แบบว่า
ทำไหว
ใช่แล้วนะคะเอาเท่าที่แบบว่ามาอะไรหมดก็กลับ
มีอะไรคะมีกุ้งเหรอ
มีมีหนูไปดูกระติกนู้นเข้าไปเปิดดูเลยมีกุ้งมีหมึกมีหมูยอ
ครับผม <chuckles> เป็นร้านรถเข็นนะครับ รสชาติไม่ธรรมดานะครับ สำหรับร้านพี่กุ้ง
ผักเอาแต่อันนี้ค่ะไม่เอากระเฉด
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ก็แบบดีหน่อยกินแล้วชื่นใจหน่อยนะ
เนาะ กินแล้วมันเต็มปากเต็มคำดีอะ
อืม
ปกติขายแบบไม่ยำก็ อ่า กล่องละ หกสิบ บาทอยู่แล้ว หมายถึงทั่วไปนะ
อืมอันนี้ขาย
ของพี่กุ้งยำเสร็จเรียบร้อย
แปดสิบบาท
ครับ ถัดมาเป็นยำอะไรครับพี่กุ้ง
ยำขาไก่
ยำขาไก่
ยำเจ๊บุนา
ยำตีนไก่เลยเนาะ
ยำตีนไก่ ใส่ หมูสับ
สับ
ใส่ ไข่เยี่ยวม้าใส่เห็ดหูหนูขาว
เห็ดหูหนูขาว ครับผม
เอา
อืม ให้เต็ม ให้เต็มตะกร้อเลย
เออเขาให้เขาเอาร้อยหนึ่ง พิเศษ แม่ค้าแบบว่าช่วง
อืมมีแถมด้วย <chuckles>
ช่วงนี้แม่ค้าแบบว่าขายแบบ เออ
ลดแลกแจกแถมไปเลยไหม
ใช่คือแบบว่าสงสารลูกค้าเนาะ
<chuckles> ครับ คือหมดถุงเลยนะเมื่อกี้เนี่ย ให้หมดเลย
หมดเลยหมดแล้ว แล้วก็หมูสับแล้วก็
โอ้โฮ เยอะมาก
ใครชอบกินเผ็ดเปรี้ยว หวานน้อย
ถือว่าสั่งพิเศษไปนะครับ หนึ่งร้อย บาท
ใช่เมื่อวานเขาก็มากินแบบนี้แหละ
เหรอครับ อืม แต่ไม่ใส่น้ำตาลใช่ไหม?
ใส่
ใส่เหรอครับ?
แต่ปกติหวานน้อย แต่อันนี้เน้นเผ็ด
ครับ อันนี้ลูกค้าชอบขอเยอะนะ หมูสับ หมูสับหวาน ๆ
หมูสับอร่อย แม่ค้ามีแม่ค้าก็ให้
ใช่ ขอให้บอกเนาะ
ให้หมดเลยอ่ะ
แล้วก็เหลือไข่เยี่ยวม้า คือเราจะปอกไว้ด้านบนเนาะ
ใช่
ไม่ใส่ผักใช่ไหมครับอันนี้?
ไม่ใส่ผัก
เอาแค่เห็ดอย่างเดียวเนาะ ร้านพี่กุ้งนะครับ ก็รสชาติเด็ดจริง ๆ นะครับ ยังไม่เคยแวะเวียนมาชิมก็อยู่บนสะพานใหม่ชลบุรีนะครับผม หาไม่ยากครับผม หยุดทุก ๆ วันพุธเท่านั้นนะ
ทุกวันพุธกับวันที่แม่ค้าเกเร
ใช่ วันพุธ
จริงๆก็หยุดยาวเหมือนกันอ่ะอยากจะหยุดก็หยุด
กลับวันไหนหยุดต่อนิดหนึ่ง
ฝนตกก็หยุด คราวที่แล้วนัดลูกค้าว่าจะขายวันพฤหัส เลื่อนอีกสองวันพฤหัส
เลื่อนอีก
เสาร์ <laughs> ฝนตกพอตอนเย็นไม่ตกไงตอนเช้ามันตกอ่ะ
ใช่ ทั้งหมดนี้ หนึ่งร้อย บาทนะครับเป็นยำตีนไก่ใส่ไข่เยี่ยวม้า
ใช่
แล้วก็เห็ดหูหนูขาวนะครับ
อันนี้คือแบบถ้วยสุดท้ายไงก็เลยให้ขาไก่หมดเลย
เนาะ
โอ้ให้ขาไก่หมดเลยอ่ะ ใช่น้องยังเซลเลย
ทำไมวันนี้ได้เยอะจัง
<chuckles>
ว่าให้มันถ้วยสุดท้ายไงหนูเออก็เลยให้หมดเลย
ให้เยอะยัง
ของหนูเอาเส้นแก้วเลยมั้งนะ มีเฮียแป๊บนะคะ
ยำเส้นแก้ว
เส้นแก้ว
ใส่เห็ดขาวเห็ดดำค่ะ
จ้ะ
แล้วก็ ผักกะหล่ำ
จ้ะ
ก็กุ้งกุ้งกับไส้กรอกแล้วก็หมูสับ เผ็ดน้ำเปรี้ยว
โอ้ลูกค้ามาเรื่อยๆแล้วนะฮะ เริ่มดึก
แป๊บนะคะเฮีย จ้า กุ้งไส้กรอก
ปกติถ้าไม่ใช่ช่วงโควิดหรือช่วงอะไรก็มีเสื่อบริการให้นะ
ไม่ได้เอามา ช่วงนี้ไม่ได้เอามา
ช่วงนี้ต้องเบรกไว้ก่อนเนาะ
ไม่ไม่ให้เสือ โอ้แป๊บนึงหนูนะคิวยาวอยู่ไม่ได้มองเลยเนี่ย
<chuckles> ลูกค้าเดินผ่านสั่งเหมือนเดิมรู้เลย
ยำวุ้นเส้นรวมร้อยหนึ่ง
อืม
อืมใส่ไข่เยี่ยวม้าโอ้ยหนูไข่เยี่ยวม้าเหลือลูกเดียวอ่ะ เห็นป่ะ เออ หมดวันนี้ไข่เยี่ยวม้าขายดี
สังเกตนะที่นี่จะลวก แต่ละอย่างไม่พร้อมกันนะครับ
เอาแบบว่าไม่ขาถนัดนะ
อืม
เราไม่ไหวอะลูกค้าก็รอไม่ไหว
ถนัดเพราะว่ามันแบบสุกไม่เหมือนกันเนาะ
สุกไม่เหมือนกัน
ครับ
อันนี้กุ้ง
กุ้งก็ตัวใหญ่นะเนี่ย
ใช่ช่วงนี้กุ้งตัวใหญ่กุ้งเจอโควิดเข้าไป
<chuckles>
ขาสะใจ
ร้านก็เลยจัดให้ตัวใหญ่เลย
เผ็ดเปรี้ยว
เพิ่มเผ็ดนะครับเพิ่ม
เพิ่มเผ็ดกับเพิ่มมันกินหวานน้อยอ่ะ
อืม
มือก็เจ็บไหมคะ โดนปูตำ ไม่มีกั้งช่วงนี้ไม่ขายกั้ง
โดน โดนตำเพราะว่าอะไรเพราะว่าแม่ค้าไปเลือกปูอยู่
เขาเอามาให้สื่อแต่ว่าตอนตัดขาตัดคีบไงไงหนาว
<laughs> ต้องทำความสะอาดนะครับเนาะ
ใช่
เดี๋ยวส่งท้ายกันด้วยยำเนี่ยครับสำหรับภาพบรรยากาศร้านยำยามเย็นวันนี้นะ เพราะว่าแอดมินต้องขอตัวไปหาอะไรทานบ้างแล้วหิว เท่าไหร่ครับพี่กุ้งตัวนี้
อันนี้เจ็ดสิบบาทจ้ะ
เจ็ดสิบบาท
อันนี้ยำตามสั่ง
ครับ
ไส้กรอกกุ้งหมูสับเส้นแก้วเห็ด
น่าทานเหมือนกันเนาะ